อ่ะสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูวิธีการลง Windows ผ่านแฟลชไดรฟ์กันนะครับ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือแฟลชไดรฟ์4กิกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไฟล์ Image Windows นะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows 10 แล้วก็มีโปรแกรมสำหรับทำไฟล์บูตลงใน USB ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้โปรแกรมของ Microsoft นะครับ ที่เป็น Windows 7 USB DVD นะครับ หรือว่าเราจะไป search ใน Google ก็ได้นะครับ โดยใช้คำว่า Windows 7 USB DVD ก็จะปรากฏลิงก์ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวให้เราเลือกลิงก์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ เช่นของ Microsoft ตรงนี้นะครับ ลิงก์ของ Microsoft เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ ต่อมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับ จะเป็นลิงก์ที่สำหรับโหลดนะครับ ให้เราคลิกตรงนี้เพื่อโหลดนะครับ ส่วนผมมีโปรแกรมแล้วก็จะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับ ในเมื่อเราได้โปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่โปรแกรมนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ให้เราคลิก next นะครับ ให้เราคลิก install นะครับ รอสักครู่นะครับ ต่อมาให้เราคลิก finish นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการติดตั้งโปรแกรม เราก็จะได้โปรแกรมสำหรับทำไฟล์บูตลง USB นะครับ ไอคอนโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อมาเราจะทำการสร้างไฟล์บูตแล้วก็ Copy Windows ที่เป็นไฟล์ Image ลง USB นะครับ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ ต่อมาให้เราคลิก yes นะครับ โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราไปที่คำว่า browse ตรงนี้นะครับ เพื่อเลือกไฟล์ image ของ Windows นะครับ ผมเก็บไว้ที่ desktop นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นไฟล์ image ของ Windows 10 ให้เราคลิกเลือกแล้วก็ Open ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับให้เราคลิก next นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ให้เรามาเช็คว่าเราจะใช้ USB ตัวไหนนะครับ เป็นไฟล์ boot นะครับ หรือว่า copy Windows ลง USB นะครับ ในกรณีที่เรามี USB หลายตัวนะครับ ให้เราคลิก USB device ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นตรงนี้จะโชว์นะครับ โชว์ USB ที่เสียบอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถ้าเรามี 2 ตัว 3 ตัวก็จะโชว์เป็น list ลงมานะครับ ส่วนของผมมีแค่ตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ก็คือที่มีพื้นที่ว่าง3กิกนี่ก็คือแฟลชไดรฟ์ผมยังไม่ได้ format นะครับ เรากด begin copying ตรงนี้นะครับ โปรแกรมก็จะ format ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมจะให้เราลบข้อมูลใน USB นะครับ ให้เราคลิกลบตรงนี้นะครับ ต่อมาให้เราคลิก yes นะครับ โปรแกรมก็จะทำการลบข้อมูลในแฟลชไดรฟ์ของเรา แล้วก็ทำการ Copy ไฟล์ของ Windows ลงใน USB ด้วยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ เราก็รอจนกว่าโปรแกรมจะทำงานจนถึง 100%นะครับ ครับหลังจากที่โปรแกรม Copy ไฟล์ Windows ลง USB ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราออกจากโปรแกรมได้เลยนะครับ โดยกากบาทออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราถอดแฟลชไดรฟ์เพื่อที่จะไปติดตั้ง Windows ได้เลยนะครับ การติดตั้ง Windows ผ่าน USB เดี๋ยวผมจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ